เลขออกวันเสาร์วันเสาร์เด่นตัวไหน เลขวันเสาร์ เบิ้ลไหม เออพี่น้อง ในงวดวันที่หนึ่งนี้นะงวดที่หนึ่งเลขออกวันเสาร์นะพี่น้องเด้อ ไม่ตรงวันพระเออบอกเกี่ยวกับวันพระ ไม่ตรงวันโกนบอกเกี่ยวกับมือวันโกนคือออกปกติแต่ว่าออกวันเสาร์ มีตัวหนึ่งไหลแรงที่สุดคือเลขศูนย์พี่น้องเบิ่งเด้อ ตั้งแต่งวดนี้มันไหลศูนย์มาศูนย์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 และก็ศูนย์พี่น้อง ถ้าเราไม่เปิดสถิติให้ดูเจ้าสิฮู้บ่บ่ เจ้าก็ซื้อเลขมั่วคือเก่า จากตั้งแต่ตรงนี้มากี่งวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดพี่น้องไหลแม่มึงศูนย์อย่างเดียว คือเลขเก้านะเก้าบนเก้าล่าง เก้าบนและก็มาเก้าบนแล้วมาเก้าบนเก้าล่างแล้วก็มาเก้าล่างมีรอบนี้ที่มันเว้นรอบเดียวพี่น้อง มันมีรอบนี้ที่มันเว้นรอบเดียว คือเลขเก้าอ้าวเราต้องใส่เก้าวะอย่าอย่าเพิ่งทิ้งเก้านะอย่าเพิ่งทิ้งเก้าอ่ะ ดูนะ เจ็ดร้อยคนดู อาจารย์จี้ไปที่เลขเก้าเพราะถ้าคุณวิ่งนะมันมาล่างด้วยไหมมาขึ้นบนไหมขึ้นสำหรับสองเด้งเลย สำหรับคนชอบวิ่งจะได้เด้ง มักวิ่งไปงวดนี้เนาะแล้วจะได้ไปซื้อตามกันนะจะได้ไปซื้อตามกัน เนาะเวลาถูกต้องถูกด้วยกันเด้พี่น้องบ่ถิ่มเด้ <laughs> อาจารย์ก็จะบ่ถิ่มเจ้าเด้เออเออเห็นน้ำกันกะ บางทีเพิ่นมีดวงกับที่ถือน้ำกันเด้พี่น้อง <laughs> เฮ้ ซื้อทั้งตัวเก้านี่ละหกใบกลับไปกลับมาพี่น้อง อาจารย์ซื้อตัวเดียวนี่กลับไปกลับมาหกใบเนี่ยหกใบนี่ตัวเดียวเลยพี่น้องวนสิบเก้า มิถุนายนอ่ะเจ้าแคปแล้วพี่น้องเจ้าแคปแบบนี้ก็ได้เอาไปเบิ้งเจ้าเอาไปเบิ้งน้ำกันเอาแคปนะอันนี้คือประวัติปู เออประวัติว่ามันมีอย่างแน่ความสัมพันธ์มันมีอย่างแน่พี่น้องเออเลขตัวใดมันส่งสิมาแน่ แม่นบ่ เม็ดนี้ระวังดัง สองเม็ดนี้ระวังอั้น พร้อมไหม เม็ดที่หนึ่งในงวดนี้ เลขดังเลขล็อกระวังอั้น ฟังอาจารย์เด้อดึงบัดผู้ใดบ่ซื้อกระสร้างผู้ใดบ่มักก็แล้วแต่เขาแต่ว่าอย่าให้อาจารย์เห็น เนี่ยอย่าให้อาจารย์เห็นอาจารย์เห็นอาจารย์เอาเบิด แม่ค้าลอตเตอรี่เห็นปุ๊บ ดิ่งมาหาอาจารย์คือเลขตัวนี้เลย เก้าหนึ่ง ทุกทุกใบเลยคือหกใบนี้ นะหกใบนี้อาจารย์จะเปิดให้ดู นะ เก้าเก้าหนึ่ง สองใบ ศูนย์เก้าหนึ่ง อาจารย์ซื้อเบิดเลยเกี่ยวกับเก้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเก้า แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้าอีกสักรอบหนึ่ง ซื้อตัดตัวเดียวพี่น้อง เก้าเก้าหนึ่งซื้ออย่างเดียวเลยพี่น้องเมาเบิดเลย สามเก้าหนึ่ง เนี่ย ซื้อเบิดพี่น้อง ถือได้ไหม ปูซอยอาจารย์ในเด้อปูเออ วันมรณภาพหลวงปู่พี่น้อง ละกะ มือมือมรณะพร้อมเมล่าพร้อมพี่น้องแม่นบัดเลยพี่น้องซื้อเท่านี้ละ <laughs> ให้ระวังนะมันดังคู่กัน ที่เข้ากลุ่มก่อน ในงวดนี้นะเลขเม็ดนี้พี่น้องถ้าออกมานี่ เจ้ามือ สะอึกพี่น้อง ถ้าออกตัวนี้แฟนคลับแฟนเพจอาจารย์นี้ค่อนข้างถูกเยอะ ท่านบ้าเอาหลายได้ไหมเอาเอาเก้าร้อยคนเอาเก้าร้อยคนพี่น้องเบิ้งเลขโลด เบิ้งเลข สามตัวอาจารย์ปล่อยเมื่อคืนนี้นะสามตัวอาจารย์ปล่อยเมื่อคืนนี้มีเลขอะไรบ้างเออลืมปล่อยเลขสามตัวเนาะนี่สามตัวอาจารย์ปล่อยห้า ห้าเก้าหนึ่งนะดูนะห้าเก้าหนึ่งเม็ดที่หนึ่งเลขสามตัวอาจารย์จะมีสองเม็ดนะ อันนี้เม็ดที่หนึ่งแล้วก็เม็ดที่สอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ดูนะนี่คือเลขสามตัวปลดหนี้นะอาจารย์จะมีแค่สองเม็ดบนจุดทูบอีกบ่บ่เอายังอีกอาจารย์ปล่อยเลขแค่นี้ ฟังนะเพจสำนักอาจารย์กอปล่อยเลขลักษณะนี้ สิบ่พาไปลูบเอาแป้งไปลูบต้นไม้บ่พาไปจุดธูปอีกบ่มันมันเลอะเทอะมันเปื้อนมันหลายอย่างพี่น้องเอาแค่นี้ก็พอแล้ว เออเอาเลขแค่นี้ก็พอพี่น้อง จัดไปน้ำกัน เนี่ย จำไว้นะ อาจารย์ให้แค่นี้นะสองเม็ดคือสามตัวตรง นี่แหละอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ใบนี้แหละ ไม่ลีลานะปล่อยโหลดเลยพี่น้องคอยกระสิแจกเลยเก้าห้าพี่น้อง เก้าห้า เห็นบอก มันจะเป็นห้าเก้าหนึ่งเป็นตัวตัด ตัดกันไปตัดกันมาคือเลขสามตัวอาจารย์กอ นี่คือเลขตัวตัด พี่น้องมันเป็นเลขตัวตัด นี่เด้อมักบอกห้าเก้าหนึ่งนี่เห็นบ่ตัดกันไปตัดกันมาโอ้ยงาม ห้ามทิ้งสามตัวแค่นี้นะ สามตัวอาจารย์กอสายรูดเด้งเด้า รวยกันทุกคน เนี่ยพี่น้อง <laughs> สาธุบุญวาสนาอาจารย์สามตัวตรงเลยแม่พี่พี่โดเมืองซอยอาจารย์เนี่ย นี่นี่เก้าห้าหนึ่งห้าเก้าเก้าห้าหนึ่ง วาสนาเล็บมือดำๆอาจารย์เด้อปูญาตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แฟนคลับแฟนเพจเพิ่นเบิ่งเลขน้ำกันเนาะสาธุสองตัวถือตรงๆให้มันดังไปโลดเด้อพี่น้อง เพิ่นสิได้ปลดหนี้เก้าหนึ่งก็ได้เก้าหาก็งามพี่น้องจะได้ปลดหนี้นำกันเนาะคนไหนชมครั้งแรกนะคนไหนดูเพจอาจารย์ครั้งแรกจิ้มลิงก์เข้ากลุ่มนะผู้ใดอยากเออมาเบิ่งครั้งแรกอยากเป็น เอฟ ซี อาจารย์กออ่าเพิ่นเพิ่นเปิดเข้าห้อง วี ไอ พี พี่น้อง วี ไอ พี คือตัวเนี้ยคนใดจะเข้ากลุ่มแบบเนี้ย เข้าข้างล่างนะพี่น้องกลุ่มอาจารย์เข้าข้างล่างฟรีตลอดชีพอ่า เอฟ ซี บางคนถามว่ามันอั้นค่ะอาจารย์นี่อาจารย์ปล่อยเลขก่อนพี่น้องอาจารย์ปล่อยเลขก่อนมีโอกาสดูก่อนพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสเด้อันก็สร้างแม่มันเพราะว่าเฮาปล่อยก่อนพี่น้องเฮาปล่อยเลขก่อน มันสิอันหยังก็สร้างมันอาจารย์อยากเห็นอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนน่ะเห็นแบบว่า มันจะมีโอกาสได้มีทางเลือก ก่อนหมู่พี่น้อง คุณจะรอวันที่หนึ่งแม่นบ่พี่น้องที่เหมือนที่อาจารย์บอกน้ำลายน้ำลายเฮีย <laughs> น้ำลายเฮียอยากได้อยู่แต่ว่ามันบ่ได้เพราะอย่างมันหมดเวลาแล้วเนี่ยวันที่หนึ่งไม่ได้วันนี้วันที่ยี่สิบห้านี่เห็นก่อนหมู่ มักกะตามอาจารย์พี่น้องมักกะตามอาจารย์ มักกะตามอาจารย์นำไปนำกันพี่น้อง ถ้าอาจารย์ก็ยังซื้อหลายหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยข่อยเนี่ยข่อยก็บ่เคยซื้อลอตเตอรี่หลาย นี่อันนี้ถือว่ามากเลยอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ถือว่าเยอะมากซ้ำนี่ถือว่าหลายเพราะว่าอาจารย์เป็นคนซื้อลอตเตอรี่บ่หลาย ไงเด้ เอฟ ซี เอเพจอาจารย์ก็เพิ่นเพิ่นเป็นหยังคือผ้าเฮ็ดตะบุญ ผ้าเฮ็ดตะบุญสร้างบุญสร้างเพิ่นว่าเออ นี่นี่พี่น้องอาจารย์อ่าเขาเรียกว่าอะไรสร้างพระซอยพระอาจารย์อยู่พี่น้องเนี่ยอาจารย์สร้างพระซอยพระอาจารย์องค์นี้อยู่ จังหวัดหนองบัวลำพูพี่น้อง นะ ใส่งบหลายแต่บ่มีทุนพี่น้อง อาจารย์ก็เป็นคนบอกบุญอนุโมทนาบุญซอยอาจารย์ในเด้อเฮ็ดบุญซอยอาจารย์แน่เอาเงิน